สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามา ชมสวนยางค่ะมื้อนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆมื้อนี้วันที่เก้าค่ะ วันพฤหัส กุมภาค่ะ เป็นกุมภาค่ะพี่น้อง วันนี้ฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดมั่งตกบ่ค่ะ มื้อนี้ฝนตกค่ะตกแต่เมื่อคืนแล้วค่ะตกแต่เมื่อวานเมื่อวานก็ตก วานก็ตก อย่างแรงมื้อนี้ก็ตกอีกเมื่อคืนนี้ก็ตกอีกค่ะ แต่มื้อนี้ก็หมดมื้อแล้วค่ะเบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าของตกหมดมื้อแล้วค่ะเบิ่งนะคะ ตกหมดมื้อแล้วค่ะมื้อนี้ต้นยางก็ได้อานิสงส์ค่ะ ใบรัดมาแล้วค่ะจากใบร่วงมาเป็นเดือนค่ะ นี่ใบเขียวลืมๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นยางก็ได้อานิสงส์จากฝนแล้วค่ะบัดนี้ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำจาก แล้งมาตั้งแต่ปีใหม่บ่มีฝนค่ะ นี่เดือนกุมภาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีฝนชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เก็บยางขายเมื่อวานค่ะ ได้ถุงเดียวค่ะ ถุงหนึ่งก็อัดประมาณร้อย ร้อยโลร้อย แต่ว่าหากสิแบ่งเป็นสองถุงก็กระเทินค่ะพี่น้องก็เลยอัดหมดเลยค่ะ บ่ฮู้ว่าถุงนั้นจะได้เท่าใดอาจจะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยางช่วงนา นาแล้ง มันสิบ่ค่อยออกค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน ใบมันร่วงพัดใบค่ะ ตอนนี้ใบออกแล้วเขาก็เอา ไปเลี้ยงไปเลี้ยงใบเขาค่ะมันค่อยออกแต่มื้อ สองมื้อนี่ฝนตกมาให้อาจจะ ออกดีก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใบออกมาเขียวลืมๆมีฮ่มแล้วค่ะพี่น้องบ่ฮ้อนแล้วบัดนี้ เป็นเดือนเมื่อกี้ฮ้อน ใบฮ้อน จะมีหนาว หนาวก็หนาวค่ะฮ้อนก็ฮ้อนแต่กลางเว็นนี่มันสิฮ้อนค่ะพี่น้องเพราะใบมันร่วง แต่ตอนเช้านี่หนาวมากค่ะ สิบองศาค่ะพี่น้อง ตอนเช้าๆเลยค่ะ แต่ตอนสายๆมาก็ฮ้อนค่ะพี่น้องฮ้อนมาก ฮ้อนหลาย แล้วหนาวก็หนาวมากๆค่ะสิบองศาค่ะหนาวจริงๆ บางมื้อก็เก้าองศาค่ะพี่น้อง บึงกาฬค่ะ ปงไฮ อำเภอเซกาค่ะพี่น้อง สิหนาวหลาย ช่วงนี้บ่หนาวแล้วค่ะนี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่บ่ค่อยหนาวปานใดแล้ว ตอนเช้ามาแต่อากาศเย็นๆดี แต่กลางเว็นนี่ร้อนร้อนหลาย แต่ตอนนี้มีฮ่มแล้วค่ะใบไม้ ใบของต้นยาง รัดออกมาแล้ว ค่ะ ช่วงนี้น้ำยางไม่ค่อยออกค่ะพี่น้อง รายได้ก็ขาดไปแน่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นก็บ่ใหญ่ค่ะ ต้นน้อยค่ะพี่น้อง คันต้นใหญ่ก็สิออกดีค่ะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มื้อนี้เอา บรรยากาศตอนฝนตก ตอนนี้ประมาณ อ่า เจ็ดโมงครึ่งค่ะพี่น้อง บรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆได้ ชมกัน บ้านของเพื่อนๆได้ฝนตกบ่ ฝนตกก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ บ่ฮู้ว่าฝนตกทั่วฟ้าบ่ ขอบคุณมากมายค่ะที่มารับชม ขอบคุณที่มาชมโฆษณาให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามกดกระดิ่งติดตาม อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนค่ะเพื่อนๆ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ